สวัสดีค่ะ วันนี้พี่บุ๋ม อยู่ที่บ้านสวนต้นข้าวค่ะ นี้พี่บุ๋มจะพาทุกคนมาชม อ่าโรงอ่าปลูกต้นแคคตัสของน้าตุ๊กตาค่ะ เป็นน้าสาวของบุ๋มเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะตรงนี้เป็นร้านอาหาร ตอนนี้ช่วงนี้ก็ปิดไว้อยู่นะคะ เป็นร้านอาหารบ้านสวนต้นข้าวนะคะของน้าตุ๊กตา ที่นี่น้าตุ๊กตาจะมีอ่าโรงมีเกตมีทางเข้านะคะไม่ใช่ทางเข้า ค่ะน้าน้าของบุ๋มจะชอบปลูกต้นไม้นะคะ วันทริปนี้จะเอาใจคนอ่าทุกคนที่รักต้นไม้รักการปลูกต้นไม้ โรงเลี้ยงจะสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวตามบุ๋มไปดูกันเลยค่ะ นะคะทุกคนไปดูเลย อยู่ตรงนั้นนะคะโรงเรือนค่ะ เราไปดูกันเลย ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชม โรงข้างในค่ะ สงสัยน้าตุ๊กตาจะอยู่ในโรงเรือนของแก <laughs> มาเลยทุกคนมาชมเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะน้าตุ๊กตาน้าตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่น้าของบุ๋มเองค่ะเป็นไงคะสวย <laughs> ดูแลสวนตั้งแต่เช้ามาจนตอนช่วงนี้ประมาณสักเก้าโมงกว่าๆเนาะจ้ะ โอ้โหสวยเลยนะคะนี่ อืมโอ้รดรดอย่างนี้เลยนะคะ
รด อาทิตย์ละครั้งค่ะ
อืม ค่ะค่ะ นี่หน้าตาเริ่มเริ่มปลูกต้นนี้มาตั้งแต่ตอนไหนคะเนี่ย
ปีพศเลยไม่ใช่สามปี ปีพศหกหนึ่ง
อืมค่ะ
สามปีสี่ปีค่ะ
อืมค่ะ เนี่ยบุ๋มก็ตกหลุมรักต้นนี้ซะแล้ว ตอนนี้ก็ได้อ่าอุดหนุนนะตุ๊กตาไปไว้ที่โรงแรมแล้ว วันนี้ก็เลยจะมาดูเพิ่ม จะเอาไปไว้ที่โรงแรมค่ะให้ กี่สายพันธุ์คะน้าตุ๊กตาที่อยู่ในโรง
หลายสายพันธุ์นะคะอันนี้รวบรวมแล้วก็รวมแล้วก็สามสิบปีค่ะ
โอ้โห
ที่สะสมมาค่ะ
อ๋อสะสมมาสามสี่ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
กว่าจะได้ขนาดนี้ แต่ก็โหน่าทึ่งมากเลยนะคะ
ก็
แบบเยอะมากเลย
ชอบสะสมเป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะ
อ๋อ
ค่ะ จากต้นเดี่ยวก็เป็นฟอร์มกอแบบนี้ค่ะ ตามที่เห็นนี้นะคะ
อืม
อันนี้ก็จะบานบานแล้วก็ออกเป็นสีชมพูชมพูออกแดงๆ เพราะว่าเป็นเป็นลูกผสมค่ะ
อืม แล้วจะบานตอนไหนคะน้าตา
อ่าเขาจะบานก็ตอนสายๆนี่ค่ะวันนี้ค่ะก็ต้องบานเหมือนอย่างนี้ก็อีกประมาณ
อ๋อเหรอเหรอวันนี้เดี๋ยวจะบานอืม
สามสี่ วันค่ะ
อืม ชื่ออะไรคะนี่นะตา
ค่ะอันนี้จะเป็นอ่าตระกูล อ่าแคตตันทุกอย่างนะคะ จะเป็นโลบิเวีย
ค่ะ
เป็นอิชินอฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นอิชินอฟสีขาว
ค่ะ และนี่ล่ะคะนี่
ตัวนี้จะเป็นขนแมว ขนแมวเหลือง ขนแมว ขนนก แล้วก็จะเป็นแมมผู้เฒ่า ที่จำได้ก็จำได้ไม่หมด นี่ก็จะเป็นแมมกล้วยหอม อันนี้จะเป็นกีบกระทง ตามปกตินี้ตัวนี้ก็จะเรียกหน้าผี แล้วก็อีกชื่อหนึ่งเพราะว่ามันมันมีหลายชื่อนะคะ
ค่ะ และนี่ล่ะคะ
อ่าตัวนี้จะเป็นแมมกล้วยหอมค่ะ
อืมตามรัก
ตัวนี้จะเป็นแมมเป็นพวกนกฮูก
อืม
หน้านกฮูก นี่ค่ะ จะเป็นหน้านกฮูก
อ๋อ นี่นี่ไงหน้าเหมือนนกฮูกเลย
หน้านกฮูกค่ะ แล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็นนกฮูก อันนี้ตัวนี้กำลัง
ค่ะ เหมือนนกฮูกเลย
นกฮูก ตานกฮูกค่ะ
ค่ะอ๋อ
ตาสองตาแล้วก็จะมีปากเขานะคะ ค่ะ
อืม
ก็เลยเรียกว่า นกฮูก
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอ่า
ชื่ออะไร
บัตเดนัม บัตเดนัม
บัดไดนั่ง
บัตบัตเดนัมค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตระกูล
อืม หลายสายพันธุ์มากเลยค่ะน้าตา
ค่ะ
จ้ะ
คือทุกอย่างจะเป็น พวกอิชินอฟพวกโรบิเวีย
ค่ะ
มันเยอะมากค่ะ จำชื่อไม่ค่อยได้มีแต่ซื้อซื้อ
อือฮึ ค่ะ แล้วก็มาขยายพันธุ์เนาะ จากกอใหญ่
สองข้างก็กำลังตอนนี้กำลังขยายนะคะ เพราะว่าตามกตินี้คือ อ่าตัวดิฉันเองก็จะเป็นคนที่ชอบชอบไม้กอก็เลยไม่อยากจะแยกเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยพอมาปีนี้มันเยอะ ก็เลยอยากจะมีสะสมไว้เยอะๆก็เลยก็เลยขอแยกหน่อยนึง
ค่ะ
เป็นตะ อันนี้กอใหญ่ อันนี้ก็ยังในสวนก็มีแค่กอเดียวนะคะ ก็ยังไม่ไม่กล้าแยกค่ะ ก็ลุ้นลุ้นสีดอกก็สวยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ในสวนนี้ก็มีกอใหญ่กอเดียวค่ะ ค่ะ
ยังไม่แยกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ น้าตาคะนี้น่ารักจังเลยมีเม็ดๆด้วย
อันนี้จะเป็นแมมแมมแมมพริกค่ะ
อ๋อ แมมพริกอืม
แมมกล้วยหอมแมมพริก
จ้ะ อันนี้แมมกล้วยหอม
ค่ะแมมกล้วยหอม
แมมพริกค่ะ น่ารักดี อันนี้ก็แมมพริก
ค่ะเหมือนคล้ายๆกันแต่ว่าเขาจะเป็นตัวนี้ก็จะออกสวยมาก
อืม ค่ะ นี้ นี่อะไรคะหน้าตา
อันนี้จะเป็นเป็นแมมแมมผู้เฒ่านะคะ
โอ้โห นี่แมมผู้เฒ่า
ค่ะ
เป็นเหมือนเขา
ถ้าถ่ายความยาวความสูงก็รวมแล้วก็เลี้ยงมาจากนิดเดียวก็รวมแล้วก็สองปีค่ะ
อืม โอ้ นี่ได้แล้วสองปีแล้ว
ค่ะ ต้นใหญ่
นี่ที่สองข้างหลังนี่ก็ใช่ใช่ไหมคะ
ค่ะต้นใหญ่
อ๋อ นี่ต้นใหญ่เขา โอ้ยาวเลยเนาะ นี่ค่ะ ต้นสูงยาว ต้นใหญ่ จ้ะ แล้วนี่ล่ะคะหน้าตา อันนี้ออกดอกสวยมาก
ตัวนี้จะเป็นตระกูลอ่าเป็นแคตตันตระกูลออกให้ให้ดอกเยอะนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเสียบตออย่างนี้เขาจะให้ให้ดอกแบบนี้ตลอดค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะสีก็สวย
อันนี้หน้าตาแปลกๆ แต่น่ารักดี
ตัวนี้จะเป็น อ่า อันนี้ ตัวนี้จะไม่ค่อย อันนี้ไม่ค่อยสวย
อืม แล้วสีสีนี่อะไรคะหน้าตา
เป็นสีก็จะเป็นพวกแคตตันหัวสีนะคะ
อืมค่ะ หัวสี
ตระกูลหัวสี
แคตตันหัวสีนะ อืม อันนี้ดอกเริ่มบานแล้วตัวนี้ อืม นี่ก็กอใหญ่เนาะ
อันนี้ก็โรบิเวีย แล้วก็ตัวนี้ตระกูลหางลิง หางลิงมีต้นเดียวนะคะ ตา
ค่ะ อ๋อ นี่ นี่ นี่คือหางลิงนะคะ อืม แล้วนี้ล่ะคะหน้าตา อันนี้ก็สวยเนาะ
มีอยู่สามต้นมั้ง
ไหนไหนคะนางเอกบอนสีของน้าตุ๊กตาเอ่ย ตัวนี้เหรอคะ มันมันชื่ออะไรคะน้าตา
อ่าอันนี้จะเป็นตระกูลตระกูลอะไรก็บอนบอนสีนี่แหละค่ะแต่จำชื่อไม่ได้มันมีเยอะมากเลยนะคะ
อืมจ้ะ งั้นทั้งสวนที่สวนที่เป็นตระกูลบอนสีของน้าตานี่มีมีกี่สายพันธุ์คะอยู่นี่
ค่ะ
มีกี่สายพันธุ์คะนี่
มีหลายสายพันธุ์ค่ะ
อืมจำชื่อไม่ได้เลยเนาะจ้ะ สวยสวยจริงๆเลยค่ะ นี่ค่ะนอกจากน้าตุ๊กตาจะ ชอบ
ต้องเราต้องต้องต้องรู้รู้ชื่อแต่
อ่า
จำไม่ค่อยได้
อ๋อค่ะ โอ้โฮเรียกได้ว่ามือเย็นมือเย็นจริงๆนะคะนี่นะตุ๊กตา <chuckles>
อันนี้ต้นที่สองอันนี้ต้นต้นใหญ่อันนี้ต้นเล็กแล้วก็อีกต้นหนึ่ง
อ๋อ อืมจ้ะอันนี้ยังเล็กอยู่เนาะ
กำลังโตกำลังสวย
จ้ะอืม โอ้โฮสวยมากๆเลยนะคะเยอะแยะไปหมดเลย จ้ะ โอ้โฮ สวยมาก
ค่ะ
อืม
ใจเย็นๆนะคะเลี้ยงพวกบอนสีใจร้อนไม่ได้ค่ะ
ค่ะ อืมต้องมันต้อง
เหมือนอย่างนี้ฟอร์มกออย่างนี้ซื้อมาต้นหนึ่ง แค่ ต้นหนึ่งสองร้อยห้าสิบอย่างนี้ตอนนี้ก็มาได้อ่าประมาณสี่ห้าต้น
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ก็เป็นฟอร์มกอไปแล้วค่ะ
อืมค่ะ
อย่างนี้
ค่ะแล้วก็แล้วก็มาแยกกอออกมาใช่ไหมคะ
จ้ะ ส่วนมากจะเป็นชอบ ชอบไม้กอนะคะไม่ชอบแยก
อืมอ๋อค่ะ
แต่ซื้อมาแรกๆก็คือต้นเดียวนะคะ
ค่ะ
ต้นเดียวก็เขาขาย แล้วก็สั่งเขาจะมีหลายขนาด
อืม อืม
สองร้อยสามร้อยสี่ร้อย
ค่ะ อืม
อันนี้จะเป็นนคราช
นาคราชอืม
อันนี้จะเป็นเก๋งจีน
เก๋งจีน จ้ะ อันอันนี้ล่ะคะหน้าคุ้นๆ
อ่าตัวนี้จะเป็นตระกูลตระกูลกระบองเพชรนะคะ
อ๋อจ้ะ
แล้วทางด้านหลังก็จะมี กระบองเพชรเยอะค่ะ
อืมไปงั้นเดี๋ยวน้าตาพาไปชมเนาะค่ะ
ค่ะ อืม
อืมอันนี้ก็คือลงดินไว้เลย
แตกช่อแตกดอก
อ๋อค่ะ โอ้โฮสวยนี่ไงกำลังออกดอกเลยนะคะ อืม นี่เขาเรียกพันธุ์อะไรคะน้าตาตาพาไปดูอีกตรงนู้นค่ะ อืม นี่เดินเข้าลึกมาในสวนก็จะเห็นต้นไม้ที่น้าตุ๊กตาปลูกเลี้ยงไว้ นี่ไงคะที่เราเพาะจากเมล็ดเนาะ นี่ใช่ไหมคะน้าตาคะเนี่ยเพาะจากเมล็ด นี่ค่ะ เพาะจากเมล็ดอย่างนี้แล้วก็มาแยก ค่อยมาแยกใส่กระถาง
มันเยอะค่ะดูแลคนเดียวไม่ทั่ว
อืม นี่นะตุ๊กตาดูแลคนเดียวแล้วโอ้โหได้ขนาดนี้เลยนะคะ ช่วงไหนคะน้าตา
ออกดอกช่วงประมาณอ่า อ่าปลายฝนต้นหนาว
อืมค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็คือหน้าฝนไม่ออกดอกเนาะ เยอะมากเลยนะคะ
ต้องต้องถ่ายเอาโคนเขาด้วย
อืม ค่ะ นี่ค่ะโคนสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะโซนนี้จะเป็นโซนต้นใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ
ห้าปีนะคะต้นขนาดนี้
อืม
ห้าปีสามปี
ตัวนี้สามป
มีตายมั่งมีมั่งอย่างนี้ไม่รู้
ี อืม ค่ะ
เพราะว่าดูแลไม่ทั่วถึงค่ะดูแลคนเดียวทั้งสวน
อืม ค่ะ
ตายก็เยอะค่ะ
อันนี้เขาชอบแดด
มันจะมีหลายสายพันธุ์
ค่ะ ก็คือปลายฝนต้นหนาวเขาจะออกดอก
ค่ะ
เดี๋ยวตอนนั้น เดี๋ยวผมจะมาถ่ายตอนเขาออกดอกอีกทีนึงนะคะ แบบสวยมากๆเลย เพราะงั้นช่วงนี้เป็นช่วงฝนก็เลยจะไม่มีดอกเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นเป็นเพาะเมล็ดเพาะเมล็ดทั้งหมดนะคะ
อืม เพาะจากเมล็ดเลย
ค่ะ ก็เพาะเองปลูกเองก็มีคนสวนก็แล้วก็ไม่ได้จ้างประจำค่ะ ก็นานๆก็จะมาครั้งหนึ่ง มาดูแลก็จะเริ่มเริ่มตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่อ่าห้าพัน
ค่ะ
สามพันห้าพันสองพัน
อืมค่ะ
หรือว่าจะเป็นต้นเล็กต้นลูกเขาก็มีค่ะราคาสิบยี่สิบบาทก็มีค่ะจำหน่ายได้ทุกราคานะคะที่สวนที่สวนอ่าบ้านสวนต้นข้าวนี่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ จำหน่ายจำหน่ายทุกราคาค่ะ
ค่ะ นี่ก็อีกต้นโคนใหญ่มากๆ สวยมากเลยค่ะ โอ้อยากเห็นตอนที่เขาออกดอกมากๆเลยค่ะน้าตา โอ้โห นี่ค่ะ สวย นี่นะคะ ค่ะ
จะชมช่วงปลายฝนต้นหนาวเพราะว่าที่นี่ดอกก็จะจะบานสะพรั่งเลยนะคะก็เชิญนะคะแต่ว่าจะติดต่อมาที่เบอร์แพรอาหารอารยาก็ได้ค่ะศูนย์ สี่ ห้า สามห้า
ค่ะ
หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้าหรือว่าจะเบอร์ส่วนตัวของดิฉันนะคะ
อืม
ตุ๊กตาใจดีศูนย์ แปด เก้า หก สอง สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่นะคะ
ค่ะ ถึงแล้วนะคะ นี่เป็นบริเวณภายในแพอาหารค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูอยู่ที่แพ นะตุ๊กตาก็ได้เอาแคคตัสมาไว้เยอะเลยนะคะ ค่ะ หนึ่งเอามาขยายพันธุ์ สองเอามาให้ ลูกค้าที่มาทานอาหาร นี่ค่ะ ได้ ซื้อไปเลี้ยงไว้ที่บ้านกันนะคะ ได้เอา สำหรับคนที่ชื่นชอบแคคตัสนะคะ นี่ค่ะเยอะเลย แล้วตุ๊กตาก็จะขยายพันธุ์ อย่างนั้นก็ทำเป็นกระถางนะคะ อันนี้ก็จำหน่ายอยู่ประมาณหนึ่งร้อยบาททั้งกระถางเลยนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ อืม นี่เลยสองอ่าน้อง
ตัวนี้
อ่า นี่ค่ะ เราจะเอาน้องๆที่อยู่ในกระถางเล็กๆสองกระถางนี้ ย้ายมาให้อยู่กระถางใหญ่ขึ้น เขาก็จะได้ขยายรากแล้วก็โตได้อีกนะคะ เพราะว่ากระถางตัวนี้ มันคับแล้วนะ งั้นเดี๋ยวเราให้นาตุ๊กตาทำให้ดูเลย จ้ะ นี่จ้ะ ค่ะแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะตุ๊กตามากๆเลยนะคะตุ๊กตาน่ารักมากเลยพาเราชมสวน
ค่ะ
สวยงามของน้าตุ๊กตา
ก็มีหลายอย่างค่ะมีแคคตัสมีชวนชมมีเป็นพวกกล้วยไม้แล้วก็จะเป็นพวกของปลูกของอันนี้มะยงชิดมะม่วงกล้วยอย่างนั้นนะคะ
อืมใช่ ค่ะ อืม
มีครบทุกค่ะสวนสวนเราจะเป็นสวนผสมค่ะ
จ้าก็ขอบคุณนะตุ๊กตามากๆเลยค่ะก็พี่บุ๋มหวังไว้ว่า
ค่ะ ค่ะ
คลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับทุกๆคนนะคะแต่พี่บุ๋มก็ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ถ้ายังไงพี่บุ๋มฝากติดตาม คลิปต่อๆไปของพี่บุ๋มฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะงั้นวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อันนี้ซื้อมา เราซื้อมากอก็ไม่ใหญ่ค่ะเพราะว่าถ้าเขาลงดินแล้วเขาจะ
อืม